แล้วเขาอยู่ได้ต่อครับแบบนี้ระเบิดเช็คแล้วไม่เจอน็อกดาวน์นะแล้วแถวลาครับเฮ้ยแต่ว่าแบบนี้อาจจะหมุนมาที่กลางวงได้ครับ
เอาละ มาฮะค่อยๆเล่นครับผมตอนนี้กลางวงภาพรวมคือกลางวงหมดแล้วนะครับและนี่ครับเปิดหัวก่อนใจรบเปิดหัวใส่บอลมาแล้วเป็นเจเยอร์ 3-1ไม่ถึงวอลุ่ม
เปิดหนึ่ง เฮ้ยเปิดสวยจัด เอาดิ หายก็หายหมดเลยนะ
ใช่ครับ แล้วปูชิวไปชนนูรินซะเลยฮะตรงนี้
แบบนั้นน่าจะดีกว่า
น็อกดาวน์ครั้งที่2ครับ
ใช่ครับ ฟิลลี่ครับหมูผ่านทางด้านของทีมบิดนะแล้วตรงนี้ครับ BRU กำลังจะเจอกับ Archangel Predator แล้วได้บายมาแล้วคนเอซี่ไปได้แมดด็อกซีเจไปได้เอ็ดดี้ครับแล้วก็อดแมวได้อาจินบอดเหมือนกันแล้วตรงนี้ได้บายมาขาดเม็ด้เดียวแล้วเรียบร้อย
เฮ ยเรียบร้อย
โอ้โหทำได้ครับโนด้าแล้วแมนโอ้โหต้องขับหนีไปครับแบบนี้บุรีรัมย์ได้คิวฟรีๆครับแล้วก็ชุบกันขึ้นมาได้ด้วย
อย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับบุรีรัมย์เพราะว่าไก่ตามอยู่เพียงแค่1ครับแต่ว่าคิวเนี่ยตามอยู่เยอะฮะ
ต้องครับ ไทยเจอไทยอีกแล้ว
มาเจอกันอีกแล้วนะสองทีมนี้
ใช่ครับผมแหมทีมไทยนี่ลายมูฟนี่ครับมาปะทะกันบ่อยมากนะแล้วนี่ครับอู้โดนฟิลลี่เคาะมาจากไกลครับกอดแมวต้องลงนอนหลบปั๊มยาไปก่อนครับ
เอาละครับเอ็ดดี้ครับผมฉีกขวาออกมาแล้วอีกหนึ่งทีมครับผมที่มาเจอชาร์เปอร์ทีมหลุมมา VTR จอดงัดมาเปิดน็อกได้ก่อน trade โดยซิกแซกครับผมมาน็อกดาวน์ลงไปก็เจนฟอนมา trade แม็กซ์โซนัสขึ้นมาเสียเปรียบตีน้อย trade กลับไปแล้วตีน้อยกลับ double knock ได้เลยเบลมอลเกมไปก่อนจังหวะนี้ซ้ำออกจากเกมได้เช่นเดียวกันหรือเปล่ายังไม่ได้ครับตีน้อยพีพีทีความหวังหมู่บ้านแล้วสุดท้ายเป็นตีน้อยพีพีที
เก็บ 2 เรียบร้อย
triple kill ครับผม
โอ้โหตรงนี้ครับอยู่ดีๆก็มาชนที่เดียวกันนะอย่างที่บอกว่าพอเป็นวงเฟส3และ4เนี่ยจะเริ่มปะทะกันอย่างรุนแรงครับแต่ว่าตรงนี้ชาร์เปอร์ยังได้ไปต่อครับส่วนวิกทิมไลท์เนี่ยจบอันดับที่16ไปเรียบร้อยครับ และนี่ครับขึ้นมาแล้วครับทางด้านบนนะ
อาร์เกสซี่และชิบิลิสเปิดแวนโอติก้าได้แล้วซ้ำอย่างไวเลยเหลือ2คนครับเดเจตแวนโอนี่น็อกเป็นครั้งที่3แล้วเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ครับอู้แล้ววิ่งแบบนี้ไม่ดีครับแล้วนี่ครับดิกาซิ่งครับไปได้หน้าของแฟดน็อกดาวน์ไปทีมโนหนึ่งจบอันดับที่10ไปครับ แล้วปู่ชิวเหลือคนเดียว
อ๋อ ผมว่าทำไมวิ่งโล่งๆไม่มี option แล้วทีมมาช
เฮ้ยคนไม่น็อก
นไม่ตายโอ้โหเหลือเชื่อครับผมเดเจตไปอันดับที่9ส่วนชาร์เปอร์กำลังจะตามไปตามหรือไม่ตามแม็กโซนัส pop grenade มาลูกนี้โดนคอด้านขวามาแล้วเป็นแจนกูล้อมครับผมยิงเดเจตแล้วสุดท้ายเอาระเบิดไปกิน
แอตแทกออเรา เอ้า โอ้โหแล้วยัง
<laughs> ตื่นเต้นฮะท่านผู้ชมฮะ
ถูกต้องครับผม
คอนนิวไม่น่ารอดแล้วครับผมโดนโฟกัสจาก
ทั้งสองทีมเลย
2 ทีมเลยนะครับ
โอ้แต่ว่ามุมเราเลือกออกขวาด้วยครับ แอตแทกออลาว อู้แล้วสเปรย์มินิมาเฮ้ยมันเลยไปหน่อยครับ
หนาไปหน่อยนะผู้ชมครับ
แล้ว
ลูกนี้ก็มันไปเด้ง
คือมันลงตรง มันลงพอดีนะถ้าเป็นไฟนี่คือเรียบร้อยไปแล้วครับ
หรือว่าถ้าแกะสลักมาแบบหน่วงดีๆนะไม่น่ารอดแล้วครับกอนนิว
โอ้โห
แต่ถ้ากับว่าแอตแทกออดาวจะเสียเปรียบในเรื่อง position ด้วยแล้วก็เสียเปรียบในเรื่องของ timing และเวลาที่มาปิดงานของกอนนิวก่อนครับ
ใช่ครับผม คือต้องบอกว่าพื้นที่ของ BN เนี่ย OP จริงๆนะสำหรับณตอนนี้ครับ
ทางที่ง่ายที่สุดคือด้านบนหรือว่ากลุ่มเนี่ยต้องเปิด BN ก่อนแล้วแจนกูรอฟเห็นคอบีนี้มาขาดเม็ดเดียวใจเย็นๆแล้วแจนกูรอฟ10
ปิดไป ปิดได้ไหม เรียบร้อย
คิวไปแล้วครับแอทแทกออเรา
เอาเลยครับตอนนี้เป็น3-3เรียบร้อยนะนี่ครับแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเนินลาดลงไปหาบ้านเขาเลยครับตรงกลางวงเฟสที่9เป็นบ้านของ BN นี่แหละทำให้มัน ค่อนข้างที่จะมูฟเข้าไปยากครับ
โอ้โหเอาฮะ
โอ้โห ตึงจัดๆนะอาจจะต้อง set smoke เพื่อปิดหน้าต่างทุกบานของเขาแล้วเข้าไปชนนะผมว่าอย่างนั้น
ใช่ฮะนี่ครับผมแล้วก็เลือกแบบที่คุณอาร์ตบอกจริงๆครับผมปิดหน้าต่างบานกลางก่อนครับบานขวาปิดไปจะขึ้น
เฮ้ย
หลังคาจะขึ้นหลังคายังบิวมาเตอร์ยังบิวขึ้นได้
โอ้โหลูกนี้สวยจัด
ยังบิวขึ้นได้เราเสียเปรียบแล้วท่านผู้ชมครับแล้วขับรถมาชิดสวยงามใจกูร้องเอ้าโอริโอแอทแทกออลาวเว้ยเอ้า
นี่มาแล้วดิ <laughs> มาเป็นเพลงนะ
บุกเข้าไปบุกเข้าไป
ยังไงครับมุมนี้อุ้ยแล้วเขาไหลเข้าตัวบ้านหมดนะแบบนี้แถวลาวชิดเข้าบ้านฟรีๆครับ ยังไงครับระเบิดลูกนี้กอดเอส
มาหน่อยวะ
เจเยอร์ครับ ปาระเบิดรัวๆนะตอนนี้เฮ้ยหน้าต่างนั้นเห็น
เฮ้ย แน่
เสียวเลยมุมนี้
ใช่ผมโอ้ยหยอดติดมากกอดเอ็ดแฟดแล้วลูกนี้ก็ได้เนี่ยเขาจะหยอดแต่ที่ไหนได้เราออกขวามาแล้ว
เฮ้ยเขาหยอดในกำแพง
ออกขวามาแล้ว
อุ้ยหยอดข้างนอกด้วยครับ
สีขวารอโอ้เขารอมุมที่แบบรู้ฮะได้ยินเสียง2คนด้านขวานะครับ3คนเลย
อุ้ยแล้วโดนไฟเผาแหมถ้าเข้าห้องน้ำสักนิดนึงนะ
อุ้ย นิดเดียวนะน็อกหนึ่ง
โอ้โห
น็อกหนึ่ง
หนึ่งน็อก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ภาวนาอยู่ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ใส่มอนขึ้นหลังคางานเข้าท่านผู้ชมครับ
โอ้มุมนี้มันค่อนข้างที่จะไม่มีคนเช็คนะต้องดูครับถ้า first shot เขาไม่ดีแล้วแถวเราจะรู้นะ
เฮ้ย เหมือนเจเยอร์ก็ระวังบนหลังคาได้ยินเสียงขอสวยๆแกสไลด์มาปาไปแตก
เฮ้ย ใครฟังเรา
แตกโอ้ยหมูเกือบแตกท่านผู้ชมขออภัย
40
ตรงนี้
โอ้โห แล้วเขาอยู่ได้ต่อครับแบบนี้ระเบิดเช็คแล้วไม่เจอน็อกดาวน์นะแล้วแถวลาครับเฮ้ยแต่ว่าแบบนี้อาจจะหมุนมาที่กลางวงได้ครับ
เอาละ มาฮะค่อยๆเล่นครับผมตอนนี้กลางวงภาพรวมคือกลางวงหมดแล้วนะครับแล้วนี่บอลเปิดหัวก่อนใจรอบเปิดหัวใส่บอลมาแล้วเป็นเจเยอร์
ใช่เปิดหนึ่ง เฮ้ยเปิดสวยจัด เอาดิ
3-1ไม่ถึงวอลุ่มขอหน่อยขอหน่อย
ยังบี
เอาวะ
เอาละครับมุมนี้ยังไงครับผม
ยังไงฮะเฮ้ยขออนุญาตเราต้องพาเป็นกลางหน่อย
<laughs> เป็นกลางนะ
โดน complain มานะครับตรงนี้ท่านผู้ชมชุบได้แต่ถ้าคุณชุบได้เมื่อไหร่อ่ะคุณลงลำบากเพราะว่าเรารู้หมดแล้วว่าคุณอยู่ข้างบนอ่ะพูดตรงๆอ่ะ
ถูกต้องครับผม
BN ผมรู้ค
แลุ้วออกมาแล้วโอ้โหอย่างบีไปได้กลูมครับผม
ณก็รู้ เหลือเชื่อ 2-2แต่ว่าเขาชุบไม่ได้แล้วท่านผู้ชมครับเขาตัดสินใจชุบอุ้ยเขาก็กลางมากเหมือนกัน
ใช่ครับ โอ้แล้วเขาให้ชุบต่อครับแบบนี้จะเป็น2-2นะ
ใช่ครับผม กลางหุย
โอ้แต่กลางเนี่ยอยู่ตรงฝั่งของแอตแทกออลาวครับตรงนี้เห็นก่อนหรือเปล่าหัวเปิดหนึ่ง
สวยสปาไม่ทันเรียบร้อยแจนคุณรับแล้วเรียบร้อยครับผม Attack All Around
เฮ้ย แอตแทกออลาว โอ้โห น ล่ามีเกมโฮมรอรับอยู่อีกหนึ่งทีมครับ แล้วมาเลยครับ 3007 นะเพิ่งจะขับรถเคลื่อนตัวเข้ามาครับ โอ้โหแล้วคิลล่าครับไปได้ทางด้านของแนนน็อกดาวน์ไปแล้ว BN เข้ามาชาร์จทางด้านของบุรีรัมย์เอ็ดดี้ แล้วไหลมามุมนี้ยังไม่มี damage ติดไปครับแบบนี้เอาละครับบุรีรัมย์รอรับอยู่แล้วเปิดได้หนึ่งก่อนโนด้าแล้วเห็นระยะไกลเขาขับมาแล้วโดนหลังครับไซมอนมาแล้วพีคออกมาตรงนี้โคนันซี่สวนได้แล้วล็อกเตอร์ลูจิสวนทางด้านของโคนันซี่น็อกดาวน์ไปกอดแมวมุมนี้ฉีกออกมาอุ้ยแล้วเฮ้ยนี่เพนเบิลก็มาอีกหนึ่งทีมโอ้3ทีมด้วยกันครับชนตรงนี้เอ็ดดี้ล็อกรออยู่ถ้าโผล่ออกมาโดนแล้วยังดีครับไปได้หน้าของเลวิสน็อกดาวน์ไปก่อนเอ็กเพนเบิล แล้วบอมครับไปเก็บทางด้านของคอนเนซี่ออกไปก่อนแล้วดรลูจิเรียบร้อยครับผมไอเทมเมเตอร์จบอันดับที่16นะเอ็ดดี้ไปได้บอมครับกอนแมวไปได้ดรลูจิเหมือนกัน
เอาละครับผมทีมแรกออกไปแล้วนะฮะแล้วเอ็ดดี้กำลังจะสาดมาตรงนี้ยังไงขาวก็ไม่มีผลครับ
ครับ แล้วครับ
โอ้พยายามจะสเปรย์ต่อ สำหรับโค้ดเมื่อสักครู่นี้นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีโค้ดใหม่ขึ้นมาให้นะครับ
ใช่ครับผม
ใจเย็นๆกันนิดนึงนะฮะนี่ครับโค้ดใหม่มาแล้วครับผม
นี่ครับ
นี่ฮะแล้วแฟดไปได้ฮันซี่ครับเอ็ดดี้ไปได้นำ4โอ้
ออดแมวครับ
เมื่อสักครู่นี้ใส่กันยับเลยนะโค้ดขึ้นมาเป็นโค้ดของเกมที่แล้วแต่จริงๆกันนิดนึงนะครับผมโอ้โหคิดว่าแบบถูกเขาเรียกนะเพิ่งถูกปล่อยออกจากอัสคาบันนะเมื่อกี้
ใช่ครับ
เดือดมาเลย
ใส่เต็มมาเลยเหรอ
ใส่เต็มมาเลยนะฮะ
นี่ครับเอ็ดดี้ครับ โอ้โหมุมนี้เฮ้ยจะปาชิ่งเหรอ โอ้โหนึกว่าปาถ้าปาชิ่งเข้าไปห้องน้ำนี่บันเทิงนะ เฮ้ยแล้วชุบได้ครับโนด้าเกือบจะไหลตายไปแล้วนะแต่ว่าตรงนี้เอ็ดดี้ครับยังอยู่ทางด้านขวานะดีเอ็กเพนเบิลยังอยู่ครับ3007ไปได้โลนอนครับแล้วสเปาครับไปได้ชิบิลิน็อกดาวน์ไป
ครับ
ทีม BN ครับยัง
เจอ3 ทีมลุมเลยครับโอ้โห
ต้องครับ
มาดูว่าโคโลนี่ตามไปติดๆเหมือนกันครับคิลล่าไปสมกึกสมกักอยู่ตรงกลางกับทางด้านของอังเจ้านานเกินไปไง
ใช่ครับแล้วเรียบร้อยครับก๊อตแมวครับปิดทางด้านของบอมครับเดฟเพนเบิลครับจบอันดับที่12ไปและบ้านหลังนี้บุรีรัมย์ยังได้ไปต่อครับ
เรียบร้อยฮะ
แต่เสียดายนะเสียโคเนซี่ไปครับ E365 ครับ เฮ้ยแล้วทางด้านของทีมโน1มาชนแต่ว่านี่ครับโนด้าเปิดได้ก่อนแล้วเอ็ดดี้เปิดอีกหนึ่งเหลือแค่ 2คนแล้ว
เอา โอ้โห ข่าวแตกหมดแล้วครับผมทีมโนวัน
เฮ้ยไปโดนระเบิดของก้อนแมว
เรียบร้อยหายอีกหนึ่งครับผมมูฟนี้หล่น 3 ครึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเก็บได้ไหมเก็บก่อนแล้วไหลมามุมนี้นอนยิง drop shot ไม่ทันครับผมเรียบร้อยฮะบุรีรัมย์ยังอยู่3คนครับ11
อ้าว อุ้ยแล้วเจ็บ drop shot เหรอเรียบร้อยโอ้โห
kill ไปแล้ว
แล้วเขาต้องการ kill ด้วยนะแบบนี้ได้
ใช่ครับ
kill มายับยับเลยครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไหมได
เรียบ
เรียบร้อย
้เอ็ดดี้ 15 kill
ร้อย 15 kill เอาแล้วครับผมทีบีจะลงยังไงครับถ้าเกิดว่าเก็บหมดนี่ประมาณ20นะ
ใช่ครับผม
21 22 kill ได้ครับ
โอ้โห มีเกาะวางเผื่อไว้ด้วยนะตรงนี้แล้วล่ะ
อ้าวแล้วแบนไม่ได้ลีออนคิวครับ เรียบร้อยฮะค่อยๆเคาะไป
เรียบร้อยฮะ 4-3ท่านผู้ชมครับทีมบริดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับโนด้า ออกมาก่อนแบบนี้บริดไม่เห็นนะครับผม
ใช่ครับ
ขึ้นซ้ายบนจริงๆคราวนี้
ถูกต้องครับผม นี่ครับแต่ว่าเข้ามาชิดแบบนี้ครับรอเล่นตามวงได้นะเพราะว่าอยู่ตรงขอบครับ
ตัว key man นะครับโนด้า ถ้าโนด้าเปิดได้เมื่อไหร่เพื่อนออกมาเล่นได้แน่นอนครับแต่ถ้าโนด้าโดนน็อกเมื่อไหร่เรียบร้อยทันทีครับไก่ตัวนี้จะตกเป็นของทีมบริดครับ
ใช่ครับโอ้แต่ว่าเขาเดินคู่กันผมว่าโนด้ายากแล้ว
เอาละครับแล้วขึ้นรถแล้ว
คุณเคยเห็นไหม โนด้าเก็บ1เก็บ2ยิงสายลากมาใช้เวลานานไปนิดหนึ่งลากกับขวามาแต่คุมสวย
ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย
เฮ้ยเห็นอีกนิดเดียว
อุ้ย
เหลือ 3-3 ที่ยังเล่นต่อได้ต่อได้
ยิง สุด
เจ็บสอง
สวย
ยอดโนด้า
โนอาด้า double knockdown ไปแล้วเก็บงานไปก่อนนะได้เรน2คนของทีมบริดเอาแล้วเด้
เอาแล้วดิ
มาแล้วเด้ตอนนี้เอ็ดดี้
เขาแผงฤทธิ์ เขาแผงฤทธิ์แล้ว
มา combo กับโนอาด้าครับผมมอนตี้ไม่กล้าเดินเข้ามาเติมเพื่อนครับ
โอ้โห
โอ้โหยังไงไบอันช็อกไปเลยฮะเอาแล้วก็ไปได้มอนตี้เหลือคนเดียวเอา
โนอีกหนึ่ง
เอาแล้วดิ
แล้วครับผมไก่อีกหนึ่งตัวของบุรีรัมย์กำลัง loading อยู่ฮะตอนนี้
มาแล้วท่านผู้ชมครับ
โอ้ยแล้วตามอยู่แค่8 kill นะครับถ้าได้ kill อีกหนึ่งเนี่ยเดินตามอยู่แค่7 kill นะอุ้ยแล้ว อุ้ยจะได้คนที่น็อกอีกเอาแล้วดิ
เอาแล้วล่ะ6 คิว
52 kill แล้วตอนนี้
ท่านผู้ชมไบรอันสเป
19 ทั้งหมดที่จะได้ แล้วสวนไหมได้ไหมได้ไปก่อนนะเป็นเอ็ดดี้ฮะน็อกดาวน์ลงไปแ
เอาเฮ้ย ไม่
แต่ว่า
ล้วเดินต่อเลยโนด้า
น่าพลาด ไม่น่าพลาดท่านผู้ชม
แฟดแบง
ไม่น่าพลาดท่านผู้ชม
แฟดแบงไบอันไบอันเฮ้ย
ไม่น่าพลาดท่านผู้ชม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
บุรีรัมย์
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 ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด
อี
อีสปอร์ต
อีสปอร์ต
สปอร์ต
ต้องชมช็อตนี้ first shot สะบัดกลับมาดีนะ
เล่นแล้วเสียวเลย
ใจนี่ลงมาอยู่ตะตุ่มเลย
เข้าหัวด้วยเมื่อกี้
โอ้
เฮ
เม็ด้หนึ่งโอ้โห
ย อุ้ย
เกือบแล้วคนลุกจริงๆ
จอดรถแบบครึ่งคันอยู่นอก blue zone นะคุณอาร์ตท่านผู้ชม
ใช่แล้วครับ
ครับ อ่ะ winner winner chicken dinner percentage ครับของเกมนี้ฮะ อันดับที่1 Attack All Around อันดับที่ 2 BN อันดับที่3
ครับผม
Day Trade
เสียงคุณนี่เหมือนเฮือกสุดท้ายแล้วพี่
ไม่ค่อยกินน้ำอ่ะ
ครับผมนำซีครับไปได้หน้าของทีมนะ
เดินมาแล้วครับผมฟิลลี่เคลียร์บ้านนูรินแต่นูรินถือซองครับผม
นี่ครับกีกามูคาวครับโอ้แล้ว
โอ้โห
ครับ
ระเบิด
ไฟ
ทั้งซ้ำทั้งเอาเก็บออกจากเกมไป
เอ
ไม่รอด
เลยนะแล้วไฟเผา
า
ไม่รอดคีค่าไม่น่ารอดแต่รอดเฉย
โอ้โหเหลืออยู่
โอ้โห
20% เท่านั้นนะ
ยังได้อยู่ฮะ
และแถวเรามารอเลยครับ สเปรย์มา
หายไหมกีก้ามูขาวโอ้
นี่
โอ้ยคม
โหหรือก้า
ไง
กว่า
คมกว่าแล้วเลยวิไปได้ไซมอนที เรียบร้อยครับเจมกูมแล้วก็เจเยอร์ครับคอมโบส่งบีเอ็นออกจากการแข่งขันไปเลยครับ
ใช่ครับผม
เลวีไปได้ไซมอนมาเหมือนกันแล้วบอมโดนกอดเอสครับผมน็อกดาวน์ลงไป
ฟิลที่เสียเปรียบแล้วครับผมเนื่องจากน็อกไป1คนเป็นกีข้าวมูคาวครับแต่ดูเหมือนว่ายังสามารถชุบได้ในมุมนี้ท่านผู้ชมครับอีกทางด้านหนึ่งครับผมเมจิกเข้าอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยครบแล้วแล้วกรูโอ้โหยิงข้ามหัวเมจิกเลยผมไม่ให้เกียรติกันครับเลวินน็อกดาวน์ลงไปแต่ว่ายังมีตอง7นอนใกล้ๆอยู่นะแต่ตองเคอยู่ข้างหลังครับผม
ถูกต้องครับผมนี่ครับยังมารออยู่นะยังไม่ได้ขึ้นสุดนะ
เรียบร้อยกลุ่ม
แล้วขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับผมสวนเข้าหัวไปเลย
โอ้โห ไม่ได้ต่อต้านเลยฮะ
ใช่ครับผม
ลุกยังไม่เสร็จเลยนะ
โอ้โห รีเฟกดีมากๆนะชิกซิ่งครับ
ใช่ครับ
มาแล้วดิ
ปูชิว
เดเทด2กับฟิวรี่3คนแต่ต้องบอกเลยว่าเวลานี้ใครก็ได้ครับผม
กีกามูขาวขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ
ใช่ครับ โอ้โห
ขอแฟนไปก่อนนะอินไซด์
แล้วแบบนี้เดเทดที่อยู่ทางด้านบนเนี่ย จะลงยังไงครับต้องโดดลงแล้วคือแอนิเมชันตอนลงนี่คือมันช้าด้วยนะ
เมจิกอยู่กลางวงแล้วนะครับตรงนี้
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมเพราะว่าเคลียร์ซ้ายไปที่เรียบร้อยครับ อินไซด์
โอ้แล้วเป็น3ทีมไทย <laughs> ฟิลลี่เป็นทีมเดียวที่เป็นต่างชาติครับ
แต่เกมที่แล้วที่เป็นไอ้เจ้าทีมเดียวก็
ก็ทำได้
ดันไปถึงไก่เลยนะ
นี่ไงฝัด
โอ้โห แล้วต้องเคตัวมาได้เจมไปก่อนครับปัดเก็บนูรินไปเหลือคนเดียวครับเป็นเวโนติก้า
จังหวะโดดนะ โอ้แล้วไม่ไหวหรือเปล่าบูชิวเรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยอ้าวเป็นปูชิวครับขออภัย
ครับผม ฟิวรี่ครับผม ส่งเดเทเกมมิ่งจบอันดับที่7ไปครับ 2ไทยกับ1โอชิเนียครับ
โอ้แล้วแอด ใช่ครับแอตแทกของเรากำลังนอนน็อกดาวน์กำลังชุบอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้ครับ
ยามูคาวหลังจากจบเกมนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนแล้วสเปนเลดดอทของอินไซด์ลากมาได้
เฮ้ย ถาม
โอ้โ
ด้วยเป็นฝ่ายเก็บ
จริง
ห
กลุ่มเจ้ารอบเทรดฝัดไปเมจิกกำลังจะขึ้นแท่นหน้าหนึ่งครับผม
เอาแล้วครับตรงนี้แล้วนี่ครับเช็คซิ่ง
แล้วได้ครับเก็บซิงได้ไปก่อนแล้วกูล้อไปเก็บกีกามู
เอ้า
เฮ้ย
คาวยิงกันมาแล้วต้องเคมาได้กรูม
โอ้ยิงตัว
โอ้โห
ไปอินไซด์ไปได้เจมยิงกันไปครับผมเมจิกก็แจมไปยาวๆแจมไปยาวๆสุดท้ายเหลือคนเดียวฮะได้ออราว
แล้วระเบิดลูก
เมจิก
เมจิกกำลังจะขึ้น
นี้
ที่
ไม่ถึง
หน้าหนึ่งครับผม
4 คืนที่4นะครับเมจิกแบบนี้ไอ้ที่5
หวานๆเลย
เรียบ
เรียบ
เรียบร้อย
ร้อย
ร้อยเม
เมจิก
เมจิก
จิกอี
อี
อีสปอร์ต
สปอร์ตจากประเทศไทยครับผม
สปอร์ต